ผู้ใหญ่อุปถัมภ์มีคนช่วยเหลืออีกอย่างหนึ่งมิตรภาพก็ดีอีกต่างหากอันนี้นะคะคือคำจำกัดความของชาววันอาทิตย์ค่ะประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นดูไพ่กันนะคะแต่ก่อนที่จะไปดูไพ่ต้องบอกเลยว่าขอต้อนรับเข้าสู่ณัฏฐ์ดูดวงเจาะชีวิต ดวงของคุณจะเป็นอย่างไรให้ณัฏฐ์มาเจาะชีวิตคุณนะคะช่วงเวลาต่อจากนี้คุณอาจจะได้รู้คำตอบที่คุณอยากรู้มานานก็ได้เกี่ยวกับเรื่องของดวง สำหรับคลิปนี้นะคะเป็นคลิปของชาววันอาทิตย์ค่ะประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ดวงของคุณอาจจะมาเร็วหรือว่ามาช้ากว่าเดือนตุลาสักเล็กน้อยอันนี้จำเป็นที่จะต้องสังเกตตัวเองดีๆอย่างที่เกริ่นนำไปก่อนหน้านี้นะคะว่าคุณจะมีคนช่วยเหลือมีผู้ใหญ่อุปถัมภ์และเป็นตามนั้นจริงๆนะคะไม่ใช่ว่าณัฏฐ์จะโฆษณาหรือว่าพูดเกินจริงต้องบอกเลยว่าความเป็นตัวตนไพ่ใบแรกนะคะสามารถลิงก์ได้กับทุกๆใบค่ะ ไพ่ใบแรกเนี่ยคือจิตใต้สำนึกความรู้สึกอะไรต่างๆของคุณนะคะคือณัฏฐ์จะบอกว่า ชาววันอาทิตย์เองนะคะถ้าเกิดว่าคุณสามารถเข้าหาผู้ใหญ่ได้จะเป็นเรื่องที่ดีดังนั้นขอเปิดไพ่ขยายเพิ่มเติมนะคะวันนี้เนี่ยใช้สองแดงเลยมีแดงหนึ่งกับแดงสองนะคะขอหยิบไพ่แดงหนึ่งแล้วกันนะคะอ่านี่ค่ะคือสังเกตไหมคะว่าไพ่สองใบนี้มันมีอะไรที่เหมือนที่เหมือนกันทุกอย่างอยู่ที่คุณ ถ้าเกิดว่าคุณเข้าหาผู้ใหญ่เป็น ถ้าคุณรู้จักเข้าหาเขาหรือรู้จักอ่อนน้อมถ่อมตนนะคะ จะค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยนะคะสำหรับชาววันอาทิตย์นะในช่วงของเดือนตุลาคมค่ะ คือบรรยากาศของคุณนะคะ มันเหมือนกับว่าบางทีคุณอาจจะมีโอกาสได้มรดกก็ได้นะคะ ได้การแบบ ได้การให้หรือแม้แต่กระทั่งในเรื่องของโชคลาภก็ได้เหมือนกันนะคะ คือบางทีผู้ใหญ่ที่บ้านคุณให้ให้เงินเป็นโบนัสหรือว่ารู้สึกโอ้โหช่วงนี้คุณทำดีทำตัวน่ารักถูกชะตาถูกใจมีเงินให้เงินมีทองให้ทองเลยนะคะจะเป็นในลักษณะนั้นและเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงนะคะในขณะเดียวกันยังหมายถึงหัวหน้าในที่ทำงานก็ได้ด้วยหรือว่าคนที่เขามีมีมีสถานะมากกว่าคุณนะคะสูงกว่าคุณเนาะหัวหน้ารุ่นพี่หรืออะไรต่างๆนานาที่เขาพอที่จะเอื้อประโยชน์ให้กับคุณได้ดังนั้นถือว่าดีมากๆเลยนะคะสำหรับชาววันอาทิตย์ค่ะอีกอย่างหนึ่งนะคะมันเหมือนกับว่าถ้าเกิดว่าคุณจะทำอะไรสมมุติถ้ามีอุปสรรคอะไรเข้ามานะคะคุณก็จะได้ผู้ใหญ่นี่แหละที่คอยช่วยเหลือหรือว่าคอยแก้ปัญหาให้กับคุณถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีนะคะสำหรับเดือนตุลาคมค่ะทีนี้เรามาดูในเรื่องของการเงินกันบ้างค่ะช่วงเดือนตุลานะคะอย่างที่บอกไปว่าอาจจะมาเร็วหรือว่ามาช้ากว่าเดือนตุลานะคะดวงของคุณ ช่วงนี้ถ้าเกิดว่ามีใครเข้ามายืมเงินนะคะอย่าเพิ่งให้ดีกว่าเพราะว่าโอกาสที่จะสูญหรือว่าโอกาสที่จะเสียเงินนะคะคือไม่ได้เงินคืนอ่ะมีเยอะมากพอสมควรนะคะสำหรับชาววันอาทิตย์จากไพ่ใบนี้นะคะในตำแหน่งของการเงินค่ะหรือชาววันอาทิตย์บอกว่าเฮ้ยมันไม่ทันแล้วอะให้ยืมไปแล้วอะตั้งแต่เดือนที่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะโอกาสที่เขาจะใช้เงินคืนคุณได้ตรงกำหนดเวลาอาจจะล่าช้าก็ได้ดังนั้นนะก็ต้องทำใจไว้ในระดับหนึ่งเลยนะคะส่วนในเรื่องของรายได้ค่ะส่วนใหญ่นะคะจะหมดไป กับหุ้นส่วนผู้ร่วมหุ้นร่วมลงทุนหรือว่าการลงทุนอะไรก็แล้วแต่ดังนั้นให้ระมัดระวังให้รอบคอบถึงแม้ว่าคุณจะรอบคอบดีแล้วอะแต่มันก็มีโอกาสที่จะพลาดสูงนะคะต่อมาค่ะเรามาดูในเรื่องของเพื่อนกันบ้างเกริ่นนำไปก่อนหน้านี้ว่ามิตรภาพคุณจะได้มิตรภาพที่ดีนะคะและเป็นมิตรภาพที่ดีจริงๆนะในไพ่ใบนี้ค่ะคือมันเหมือนกับว่าโอเคคุณอาจจะอยู่ในช่วงวัยที่เป็นผู้ใหญ่แล้วเพื่อนมีลูกมีสามีมีแฟนมีครอบครัวกันไปหมดแล้วแต่ต้องบอกเลยนะคะว่าเป็นความสัมพันธ์ที่เหนียวแน่นคุณก็อาจจะเอ็นดูลูกหลาน ลูกหลานเพื่อนในขณะเดียวกันถ้าเกิดว่าคุณมีลูกเพื่อนก็ค่อนข้างที่จะเอ็นดูแล้วก็รักใคร่ลูกหลานของเราเหมือนแบบเป็นพ่อแม่ทูลหัวให้กันและกันเลยแบบนี้ค่ะเป็นมิตรภาพที่ดีแล้วอีกอย่างหนึ่งจากไพ่ใบนี้มันเหมือนกับว่าคบกันมาตั้งแต่เด็กแล้วด้วยแล้วก็มีความไว้เนื้อเชื่อใจกันมากพอสมควรเลยทีเดียวค่ะถือว่าเป็นบรรยากาศที่โอเคนะคะบางทีดีไม่ดีนะคะในช่วงของเดือนตุลาคมคุณกับเพื่อนกับมิตรภาพของคุณนะคะอาจจะไปจัดปาร์ตี้หรือว่าอาจจะไปชวนกันไปเลี้ยงไปอะไรสังสรรค์หรืออะไรแบบนี้ค่ะก็ได้เหมือนกันคือคือเป็นการชวนที่แบบ เฮ้ยสมมตินะสมมตินะคะต่างฝ่ายต่างมีครอบครัวเนาะเอาไปกันให้แบบยกโขยงกันไปหมดเลยแบบนี้ค่ะคือเพื่อนสามีเขาสามีคุณรู้จักกันหมดอะไรแบบนี้ก็เป็นเพื่อนใหม่ให้ของกันและกันไปโดยปริยายเลยนะคะถือว่าดีมากๆต่อมาค่ะเรามาดูในเรื่องของญาติพี่น้องกันบ้างค่ะญาติพี่น้องค่ะในไพ่ใบนี้นะคะให้ระมัดระวังคนที่อายุน้อยกว่านะคะจะมาทำให้คุณรู้สึกไม่ค่อยดีรู้สึกไม่ค่อยโอเคหรือว่าทำให้คุณรู้สึกไม่ค่อยสบายใจหรือว่านำความกังวลใจมาให้กับชาววันอาทิตย์นะคะต่อมาค่ะเรามาดูในเรื่องของ ลูกหลานและบริวารกันบ้างค่ะเริ่มต้นจากลูกหลานเริ่มต้นจากคนในครอบครัวนะคะลูกหลานของคุณในช่วงนี้เนี่ยบางทีเขาอาจจะใช้เงินไม่พอใช้จ่ายค่ะคือเงินไม่พอใช้เขาก็เลยมาขอเพิ่มนะคะก็เป็นไปได้อาจจะมีปัญหาเรื่องการเงินคือบางทีเนี่ยลูกหลานเราเนาะอาจจะอยากได้เอ่อไอเทมอะไรใหม่สักอย่างนึงในชีวิตเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งเขาก็มาขอกับเรานี่แหละเพราะเงินเก็บเขาก็ไม่พออะไรแบบเนี้ยอันนี้ก็คือขึ้นอยู่ที่คุณนะคะย้อนกลับมาที่ไพ่ใบแรกอย่างที่ณัฏฐ์พูดเสมอนะคะว่าไพ่ใบแรกอะสามารถลิงก์ได้กับทุกๆใบในขณะเดียวกันว่าคุณอะใช่มีผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือและคุณก็สามารถเป็นคนคนนี้ได้เหมือนกันในฐานะของคนที่มีสถานะด้อยกว่าคุณก็คือบริวารหรือว่าลูกหลานนะคะคุณก็มีเกณฑ์ที่จะให้เขานะถ้าเขามาขอคุณก็พร้อมที่จะให้นะคะพร้อมเปย์เต็มที่เหมือนกันนะคะสำหรับชาววันอาทิตย์เองค่ะ ต่อมาค่ะเอ่อเรามาดูในเรื่องของ บริวารนะคะบริวารก็คือคนที่มีสถานะด้อยกว่าคุณตัวอย่างเช่นลูกน้องในที่ทำงานนะคะหรือว่าลูกคนที่ทำกิจการของตัวเองมีลูกน้องเป็นของตัวเองอันนี้ก็สามารถพูดได้เหมือนกันนะคะว่าในช่วงนี้บางทีเขา ความตั้งใจในการทำงานของเขาอาจจะน้อยกว่าปกติก็ได้เพราะเรื่องอะไรเพราะเขามีเรื่องกังวลใจอย่างน้อยๆก็สามเรื่องใหญ่ๆในชีวิตนะคะหนึ่งเรื่องเงินสองเรื่องความสัมพันธ์กับครอบครัวอาจจะเป็นความรักสามเศร้าก็ได้นะคะหรืออีกเรื่องนึงก็เรื่องสุขภาพอะคือคือคืออันเนี้ย มันเป็นเรื่องที่ต้องใช้เงินอะเรื่องอะไรก็ได้นะคะไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นสามเรื่องที่ณัฏฐ์พูดไปแต่มันต้องทุกอย่างมันต้องเกี่ยวกับเงินแล้วก็กับความสัมพันธ์นะคะก็เป็นไปได้เหมือนกันดังนั้นในช่วงนี้เขาอาจจะไม่ค่อย ตั้งใจทำงานให้กับเราหรือว่าทำงานให้กับเราไม่เต็มที่สักเท่าไหร่ก็ได้นะคะโอเคขอเปิดไพ่ขยายเพิ่มในเรื่องของบริวารของเรื่องของคนที่มีสถานะด้อยกว่าคุณ เปิดไพ่หนึ่งใบนะคะอ่ะก็ต้องเงียบๆไปก่อนอย่าไปเกรี้ยวกราดใส่เขานะคะเพราะไม่งั้นเนี่ยมันอาจจะอยู่ในสภาวะกดดันเกินไปแล้วเขาก็ไม่สามารถทำอะไรให้กับเราได้ก็ได้เหมือนกันคือต้องค่อยๆประคบประหงมเขา คือต้องดูแลเขาในในใน มันจะมีไม้อ่อนกับไม้แข็งอะเนาะเอาไม้อ่อนนะคะเข้าเข้าหาเขานะคะแล้วถึงจะดี ต่อมาค่ะเรามาดูในเรื่องของอุปสรรคของชาววันอาทิตย์กันบ้างค่ะคือ มิตรภาพของคุณอะค่อนข้างที่จะโดดเด่นนะคะอ่ะณัฏฐ์ลืมพูดเรื่องการสื่อสารไปแต่ว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวณัฏฐ์ขอพูดเรื่องอุปสรรคก่อนแล้วกันหยิบไพ่ขึ้นมาแล้วนะคะ อุปสรรคของชาววันอาทิตย์เองอะค่ะก็ยังคงคือบางทีเรื่องมิตรภาพอะค่ะมันอาจจะเป็นสองแง่สองง่ามเหมือนกันถ้าเกิดว่าใครที่ทำธุรกิจหุ้นกับเพื่อนหรือว่าทำอะไรร่วมกันกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะให้ระมัดระวังซึ่งบางทีคุณอาจจะมีความเออเพื่อนเธอเพื่อนฉันเกรงใจเพื่อนหรืออะไรแบบนี้ค่ะจนทำให้เนื้องานอ่ะมันมันไม่เป็นไปตามเป้าหมายที่ตั้งเอาไว้อันนี้คืออุปสรรคของคุณนะคะอีกอย่างหนึ่งบางทีช่วงเดือนตุลาคมชาววันอาทิตย์อาจจะไม่ค่อยตั้งใจทำงานสักเท่าไหร่เพราะมัวแต่ห่วงเล่นห่วงเที่ยวห่วงห่วงเพื่อนกลัวกลัวแบบกลัวกลัวเราไปไม่ทันหรืออะไรแบบนี้ค่ะคือไม่ค่อยโฟกัสกับเรื่องของการงานสักเท่าไหร่นะคะกลับมาที่ตำแหน่งของสหชาตินะคะหรือว่าตำแหน่งของเพื่อนพ้องเนี่ยยังสามารถพูดในเรื่องของการสื่อสารได้ด้วยนะคะการสื่อสารของชาววันอาทิตย์ การสื่อสารถือว่าดีนะคะคือจริงๆอ่ะชาววันอาทิตย์เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะตรงไปตรงมาแล้วก็ชัดเจนอยู่แล้วนะแต่ว่าในช่วงของเดือนตุลาคมมันเหมือนคุณอ่อนหวานอ่อนโยนมากขึ้นบางทีคุณอาจจะได้รับอิทธิพลจากไพ่ใบแรกนะคะความเป็นตัวตนจิตใต้สำนึกของคุณก็ได้ที่ทำให้คุณซอฟต์ลงถือก็ถือว่าดีนะคะมีความละมุนมากขึ้นเรียกอย่างนั้นก็ได้นะต่อมาค่ะเรามาดูในเรื่องของความรักกันบ้าง สำหรับความรักนะคะณัฏฐ์จะเริ่มต้นจากคนที่มีคู่แล้วค่ะสำหรับคนที่มีคู่แล้วนะคะได้ไพ่ใบนี้ต้องบอกเลยว่าบางทีคุณกับคู่ของคุณนะคะอาจจะเป็นแฟนคู่มั่นคู่หมาย สามีภรรยาอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะอาจจะไม่ค่อยได้เจอกันสักเท่าไหร่บางทีอะค่ะเจอกันก็ไม่ค่อยได้พูดคุยกันหรือในขณะเดียวกันนะคะก็คือมีเรื่องสงครามเย็นเกิดขึ้นคือมีเรื่องบาดหมางมีมีเรื่องคลางแคงใจนะคะแต่ไม่ทะเลาะแล้วก็สุดท้ายนะคะก็จะมักจะทำให้คุณนะคะต้องอยู่คนเดียว ในขณะเดียวกันให้เรามาระวังนะคะสำหรับใครที่มีความสัมพันธ์แบบที่ไม่ค่อยได้เจอกันนะคะคือโอเคด้วยภาระหน้าที่เราจำเป็นต้องไปทำงานต่างจังหวัดหรือว่าตัวเขาต้องไปทำงานไกลบ้านทำให้นานๆถึงค่อยมาเจอกันทีเนี่ยช่วงเนี้ยมันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ค่ะเกิดขึ้นแล้วยิ่งถ้าเกิดว่ามีความคลางแคงใจกันเกิดขึ้นอีกก็จะยิ่งหนักขึ้นไปอีกนะคะมันก็จะทำให้คุณรู้สึกเหงาเหงามากกว่าเดิมบางคนอยู่บ้านเดียวกันนะบางคนน่ะกลับมาคือแบบเจอกันทุกวันนะคะแต่ไม่ค่อยได้คุยกันส่วนใหญ่ก็คือจะไปเจอกันในโลกโซเชียล Facebook Twitter หรืออะไรแบบนี้ค่ะซึ่งนารู้สึกว่ามันไม่ควรเลยนะขอเปิดไพ่ขยายเพิ่มเติมค่ะ สำหรับความสัมพันธ์ของความรักหรือว่าความสัมพันธ์ของคู่รักนะคะ ได้ไพ่ not for you อ่ามันยังไม่ใช่สำหรับคุณในช่วงนี้บางทีช่วงนี้คุณอาจจะต้องอดทนสักหน่อยนึงนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งค่ะถ้าเกิดว่าคุณอยากให้สถานการณ์มันคลี่คลายลงไปนะย้อนกลับมาที่ไพ่ใบแรกเห็นไหมคะว่าไพ่ใบแรกของนัทมีความสำคัญมากขนาดไหนคือย้อนกลับมาที่ไพ่ใบแรกคุณอาจจะหาคนกลางนะคะที่เขามีวุฒิภาวะที่เขามีวัยวุฒิหรือว่ามีพระเดชพระคุณกับเราอะเนาะ คืออาจจะให้คนคนนี้ค่ะช่วยก็ได้คืออาจจะให้พ่อแม่ไม่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอะไรเงี้ยค่ะหรือว่าคนที่เราเคารพนับถือหรือว่าอะไรเงี้ยค่ะมาคอยไกล่เกลี่ยคือบางทีมันอาจจะไม่ต้องจริงจังขนาดที่แบบโหยมานั่งจับเข่าคุยกันนะคะแต่มันเหมือนกับว่าให้มาเนียนๆมาอะไรแบบเนี้ยค่ะก็อย่างนั้นอะก็น่าจะมีโอกาสมากกว่านะคะ ทีนี้เรามาดูกันต่อค่ะ ในเรื่องของสุขภาพและอุบัติเหตุที่จำเป็นที่จะต้องอ่ะเดี๋ยวก่อนก่อนที่จะไปอุบัติเหตุลืมเก่ง <laughs> นัดเองลืมเก่งค่ะพอพูดถึงคนที่มีคู่แล้วไปแล้วนะคะไม่พูดถึงคนโสดไม่ได้เลยกลับมาที่ตำแหน่งของปุตตะค่ะไพ่ใบนี้ยังสามารถพูดในเรื่องของคนโสดได้ด้วยจริงๆแล้วคนโสดมีหลายสถานะนะคะเริ่มต้นจากคนที่โสดสนิทแล้วเดี๋ยวจะตามมาด้วยคนโสดที่สถานะความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนค่ะสำหรับคนที่โสดสนิทนะคะได้ไพ่ใบนี้ค่ะหมายความว่าบางทีอ่ะคุณไม่ได้คาดหวังในเรื่องของความรักเลยจริงๆอ่ะมีคนเข้ามานะคะแต่คุณไม่ได้มองคือคุณไม่ได้เปิดใจอ่ะแล้วคุณก็ยังรู้สึกว่าเฮ้ยมันก็ยังเฉยๆอ่ะไม่ได้ให้ค่ากับความรักสักเท่าไหร่อะค่ะในช่วงนี้อาจจะมีความสุขกับเพื่อนก็ได้หรือว่ารู้สึกโอ้ยตายแล้วผู้ฉันมีความรักมากอยู่แล้วในความรักในฉันชู้สาวหรือว่าความรักกับเพศตรงข้ามหรืออะไรแบบนี้ค่ะอาจจะช่วงนี้ฉันอาจจะไม่ได้โฟกัสมันสักเท่าไหร่ขอเปิดไพ่ขยายเพิ่มนะคะหนึ่งใบเนาะ ไพ่เนี่ยก็คือตัวไพ่ก็ค่อนข้างที่จะชัดเจนนะคะว่าคุณน่ะอยู่คนเดียวนะคือหมายความว่า คือมันเหมือนกับคุณไม่ได้ มันเหมือนกับไอ้สิ่งที่คุณทำอยู่คือจริงๆคุณไม่ได้ให้อย่างที่บอกไปคือคุณไม่ได้ให้ค่ากับความรักสักเท่าไหร่ในช่วงเดือนตุลาคมนะคะต่อมาค่ะขอเปิดไพ่คำแนะนำดีกว่านะคะสำหรับไพ่สีเหลือง สำหรับคนที่โสดสนิทนะคะเขาบอกว่าคำแนะนำที่หนึ่งร้อยยี่สิบเก้านะคะบอกว่าอย่าโลภบางทีอ่ะคนที่เข้ามาอย่างที่ณัฐบอกไปนะคะว่ายังไงก็มีคนเข้ามานะคะแต่ว่าคุณไม่ได้มองเขาสิ่งที่คุณไม่ได้เลือกที่จะไม่มองอาจจะเป็นเพราะว่าเขาไม่ได้ตรงสเปคกับเราหรือว่าคุณรู้สึกว่าเออคุณมีโอกาสที่จะได้เจอคนอื่นในมากกว่านี้ก็ได้เหมือนกันจริงๆอ่ะคำว่าอย่าโลภแบบมันมันมันพอฟังแล้วว่ามันดูเป็นเชิงลบนะคะแต่ว่าอย่างที่ณัฏฐ์บอกไปค่ะเงื่อนไขของคุณคุณก็มีมาตรฐานของคุณมีสเปคของคุณอะไรแบบนี้ค่ะคนที่เขาเข้ามาเขาอาจจะยังไม่ได้ ตรงตรงตามมาตรฐานหรือว่าตรงตามที่คุณคิดไว้เลยแบบนี้ค่ะก็ไม่ได้ก็ไม่ได้ผิดนะต่อมาค่ะอ่าอีกอย่างหนึ่งบางทีอะค่ะคุณช่วงนี้คุณอาจจะชอบคนที่มีอายุมากกว่าก็ได้นะคะ ทีนี้เรามาเข้าเรื่องอุบัติเหตุกันบ้างโอ้ยอีก <laughs> ขอโทษค่ะสำหรับชาววันอาทิตย์นะคะทีนี้พอคนโสดสนิทแล้วค่ะต้องมีคนโสดที่สถานภาพความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะคือมีคนคุยด้วยนะคะแต่ว่าไม่รู้จะเอายังไงดีเปิดไพ่ขยายเพิ่มเติมหนึ่งใบค่ะ สำหรับคนที่สถานภาพความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนในไพ่ใบนี้ค่ะบางทีอ่ะช่วงนี้ให้เรามาระวังคำพูดการการพูดอะไรของคุณสักนิดหนึ่งเพราะมันเหมือนกับว่าเขาตามใจคุณนะคะไม่ใช่ว่าไม่ตามใจนะคะแต่มันเหมือนกับว่าการคือยิ่งเขาตามใจมันทำให้คุณยิ่งกลายเป็นคนเอาแต่ใจมากยิ่งขึ้นและมันจะส่งผลทำให้สถานะความสัมพันธ์ไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่นะคะให้ลดความเอาแต่ใจลงนิดหนึ่งนะคะโดยเฉพาะในเรื่องของคำพูดอย่างงี่เง่าอย่างงอแงนะคะอืม ต่อมาค่ะเรามาดูกันต่อนะคะในเรื่องของสุขภาพและอุบัติเหตุจริงๆละอันนี้คือเรื่องของอันนี้คือเข้าเรื่องจริงๆแล้วนะคะ <laughs> โอเคค่ะ ไพ่ใบนี้นะคะ สุขภาพและอุบัติเหตุจริงๆในเรื่องของอุบัติเหตุไม่ได้มีอะไรน่ากังวลใจนะคะแต่ในเรื่องของสุขภาพเนี่ยให้ระมัดระวังโรคเครียดโรคที่โอเคบางคนน่ะเครียดเราไม่รู้ตัวอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นไปได้เหมือนกันในขณะเดียวกันความดันโรคที่เกี่ยวข้องกับภาวะความเครียด อะไรแบบเนี้ยทุกอย่างเลยนะคะให้ระมัดระวังด้วยค่ะ ต่อมานะคะเรามาดูในเรื่องของ ชื่อเสียงการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งกันบ้างค่ะช่วงนี้ไม่ได้โดดเด่นขนาดนั้นนะคะบางทีคุณอาจจะโดนขโมยผลงานก็ได้นะดังนั้นให้ระมัดระวังด้วยนะคะหรือว่าโดนก๊อปปี้ผลงานไป โดยที่คุณไม่สามารถทำอะไรได้เลยแบบนี้ค่ะ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของการงานกันบ้าง สำหรับการงานนะคะของชาววันอาทิตย์บางทีช่วงเดือนตุลาคมคุณอาจจะมีโปรเจกต์หรือว่ามีโครงการใหม่ๆเกิดขึ้นไอสิ่งที่รับรับทำอยู่แล้วก็ทำไปนะคะแล้วก็จะมีโครงการใหม่เกิดขึ้นเข้ามาค่ะก็เป็นช่วงเวลาที่คุณต้องเสียเวลาคือเหมือนกับว่าต้องทุ่มเทเวลาไปให้กับเรื่องงานมากพอสมควรบางทีอ่ะเรื่องงานสถานการณ์เป็นแบบนี้มันก็เลยส่งผลทำให้ตัวคุณในเรื่องของความรักอะค่ะคุณก็เลยไม่ได้โฟกัสเลยเพราะคุณมีเรื่องอื่นที่จะต้องรับผิดชอบมากกว่าอืมมีสิ่งที่จะต้องโฟกัสในเรื่องอื่นมากกว่า ต่อมานะคะเรามาดูในเรื่องของโชคลาภกันบ้างค่ะโชคลาภในช่วงนี้นะคะอย่ากังวลใจหรือว่าอย่ากลัวคือบางคนอ่ะคุณคุณคือเคยเป็นไหมที่แบบบางคนซื้อลอตเตอรี่แล้วก็บอกโอ้ซื้อไปยังไงก็ไม่ถูกแต่ทั้งๆที่ซื้อเข้ามาในมือเราแล้วนะซื้อมาในกระเป๋าเราแล้วแล้วบอกว่าโอ้คงไม่ถูกหรอกอะไรแบบนี้ค่ะอย่าไปคิดแบบนั้นถ้าคุณเลือกหรือว่าคุณตัดสินใจแล้วว่าจะซื้อคุณก็ต้องมีความหวังแต่ในที่นี้ก็คือณัฏฐ์ก็อยากจะบอกว่าไม่ใช่ว่าโอ้โหเพอเจอร์ว่าฉันต้องถูกจริงๆหรืออะไรแบบนี้ค่ะก็คือให้มันอยู่ในบรรทัดฐานของความเป็นจริงแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าเกิดว่าคุณรู้สึกว่า ถ้าเกิดว่าคุณซื้อคุณรู้สึกว่าคุณไม่มีดวงอ่ะไม่ต้องก็ไม่ต้องซื้อจะได้ไม่ต้องมาแบบซื้อมาแล้วแล้วก็อุ้ยไม่ถูกหรอกจะถูกหรือเปล่านะคือแบบอย่าไปคิดแบบนั้นนะคะ ต่อมาค่ะเรามาดูในเรื่องของความกังวลใจและความทุกข์ใจกันบ้างช่วงนี้อ่ะคุณบางทีคุณอาจจะเห็นการความไม่เที่ยงของโลกอะค่ะเห็นสัจธรรมของโลกนั่นคือความไม่แน่นอนคือความแน่นอนเป็นแน่แท้โดยปริยายต่างๆนานานะคะมันก็เลยทำให้คุณนะคะมองเห็นถึง คือมันเหมือนปลงอะค่ะหรือในขณะเดียวกันคุณเห็นการลาจากของคนใกล้ตัวหรือว่าคุณเห็นการจากลาของของใครบางคนแล้วทำให้คุณฉุกคิดถึง ถึงชีวิตนะคะว่ามันไม่เที่ยงจริงๆก็เป็นไปได้มันเหมือนกับว่ามันเริ่มเริ่มที่จะปลงแล้วหรือว่าเริ่มมีเอ๊ะอาในหัวใจแล้วว่าเฮ้ยชีวิตเรามันไม่เที่ยงจริงๆอะไรแบบนี้ค่ะก็เป็นไปได้เหมือนกันอันนี้คือสิ่งที่คุณคิดอยู่ในหัวบางทีช่วงเนี้ยคุณอาจจะ อืมเข้าวัดมากขึ้นฟังธรรมะมากขึ้นหรือว่าคือฟังแง่คิดอะค่ะ มากขึ้นที่เกี่ยวข้องกับชีวิตการเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเลยแบบนี้ค่ะยังคือถ้าเกิดว่าคุณทำแบบนั้นได้อะณัฏฐ์ก็ขออนุโมทนาบุญกับตัวคุณเอ่อกับตัวคนชาววันอาทิตย์เองด้วยนะคะ ทีนี้ขอพูดนิดนึงค่ะในเรื่องของใครที่มีใครที่กำลังจะทำอาชีพเสริมเนาะ คนที่กำลังจะทำอาชีพอาชีพเสริมนะคะจริงๆอ่ะณัฏฐ์รู้สึกว่าคุณเนี่ยมีความไม่มั่นใจในตัวเองอยู่ข้างในเหมือนกันไม่มั่นใจตรงที่ว่าคุณจะสามารถทำตรงนี้ได้หรือเปล่าหรือว่าจะสามารถทำมันได้ดีหรือเปล่าคืออย่างที่ณัฏฐ์บอกนะคะว่าอยากให้คุณนะคะมั่นใจคือ ตัดสินใจทำไปแล้วทำไปเลยไม่ต้องมานั่งแบบอีอาร์ว่าเฮ้ยมันยังไงคือไปทำแล้วเอาให้สุดเราถ้าเกิดว่ามันไม่ประสบความสำเร็จหรือมันไม่โอเคอะค่ะคุณจะได้รู้ว่าเฮ้ยไอ้วิธีการเนี้ยฉันทำมาแล้วมันไม่ดีนะมันเป็นบทเรียนสอนเรามันเป็นบทเรียนที่คุณก็ไม่สามารถซื้อในห้องเรียนได้นะคะแต่เปิดไพ่คำแนะนำให้หนึ่งใบค่ะ ในเรื่องของอาชีพเสริมนะบางคนน่ะ ทำอาชีพเสริมแล้วก็อยู่ในสถานการณ์ที่ว่าเฮ้ยฉันจะไปต่อหรือว่าพอแค่นี้ดีนะคะ คำแนะนำคำสอนโอ้โหคือแบบหยิบขึ้นมาเนี่ยเป็นคำสอนของท่านพุทธทาสเลยนะคะอุ้ยขออภัยค่ะถ้าเกิดมีเสียงรบกวนนิดนึงพอดีมือโดนไมค์นะคะ ยิ่งเอามันยิ่งอดยิ่งสละให้หมดมันยิ่งได้นะคะคำสอนของท่านพุทธทาสอ่ะนี่แหละค่ะคือบางทีอาจจะได้กำไรน้อยหน่อยก็ได้ในในช่วงนี้แต่เอาแค่ว่าแบบรักษามันให้ยังคงอยู่อะค่ะไปก่อนนะต่อมาค่ะขอเปิดไพ่หนึ่งใบนะคะสำหรับคนที่กำลังว่างงานอยู่ค่ะ คนที่กำลังว่างงานอยู่คุณก็หมกมุ่นมากๆนะคะในเรื่องของการหางานค่ะแล้วก็ดูออกที่จะเครียดๆไปเลยเลยแบบนี้ค่ะดังนั้นก็รีแลกซ์หน่อยนะคะหรือว่าผ่อนคลายหน่อยอย่าไปโฟกัสกับเรื่องนี้มากอะบางทียิ่งเราโฟกัสมันก็จะยิ่งมันก็จะยิ่งแย่นะคืออย่าไปแบบคือคุณอาจจะไปทำอาชีพเสริมไปรับจ็อบพาร์ทไทม์ก่อนก็ได้ระหว่างรอค่าเวลา กว่าที่เขาจะเรียกให้ทำงานประจำนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับชาววันอาทิตย์นะคะยังไงนะก็ขออภัยด้วยที่ผิดหลายรอบนะคะโดยเฉพาะกับความรักของคนโสดกับคนที่มีคู่แล้วนะจะข้ามไปเรื่องอื่นตลอดเวลาเลยนะคะใน part ของความรักนะคะสามารถคอมเมนต์พูดคุยกันมาได้นะคะแล้วก็นอกเหนือจากดวงของคนทั้งเจ็ดวันแล้วนัดมี playlist ใหม่นะคะสำหรับใครที่ชอบฟังพอดแคสต์ไปเพลินๆเนาะอย่างเช่นเวลาขับรถอยู่นะคะหรือว่าเวลานั่งรถกลับบ้านนะคะขอให้ณัฏฐ์อยู่เป็นเพื่อนคุณค่ะนอกเหนือจากการดูดวงนะคะอันเนี้ยพอดแคสต์ของณัฏฐ์นะคะก็จะเป็น feel ของการกึ่งดูดวงเหมือนกันเพราะมันเหมือนกับว่าถ้าเกิดว่าคุณไปกด playlist ไหนอะไรเงี้ยค่ะมันก็อาจจะเป็นสภาวะหนึ่งในความรู้สึกของคุณในช่วงนั้นก็ได้เหมือนกันนะคะตอนเนี้ยออกมา อี พี ที่สามแล้วแล้วก็คิดว่าน่าจะเป็น อี พี สี่ ห้า หก ถึง อี พี ร้อยกว่านะคะอันนี้คือความคาดหวังของณัฏฐ์ค่ะสามารถเข้าไปเลือกฟังได้นะคะสำหรับลิงก์ playlist ณัฏฐ์จะโพสต์เอาไว้ที่ใต้คลิปนะคะสามารถเข้าไปดูได้เลย ใครที่สนใจอยากดูดวงส่วนตัวนะคะสามารถทักมาได้นะคะ ไลน์ แอด แอท นาโทโรหกสี่ ค่ะหรือว่าหาเบอร์มงคลให้เข้ากับชีวิตให้เข้ากับหน้าที่การงานของคุณนะคะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ